Claude เอ ไอ ยังไม่หยุดปล่อย สาม ฟีเจอร์ปัง บอกหน่อยว่าต้อง cancel จี พี ที ไหมเอาจริง หลังจากเปิดฟีเจอร์สุดว้าวอย่าง Artifact เขาก็ปล่อยอันนี้มารัวๆเลยครับ อันที่ หนึ่ง Collaboration with Claude on Project ถ้าใครจ่ายเวอร์ชัน Pro Claude เปิดฟีเจอร์คล้ายๆ Custom จี พี ที เปิด Project ก่อนนะ โยนไฟล์ไปใน Project เราสามารถถามแชทกี่แชทภายใต้ Project นั้นด้วยใช้ไฟล์ชุดนั้นได้ โยนไฟล์ไป Set Custom Instruction ได้ด้วยเนาะก็คือเป็นเหมือน global prompt หรือ system prompt นะครับเนี่ยเปิด Project แล้วก็ใช้ Artifact ในการช่วยเขียนโค้ดได้เลยจากไฟล์ที่โยนไป และที่สำคัญถ้าจ่ายเป็นเวอร์ชันทีมใช้กับทีมได้ โยนไฟล์ customer service ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องลงไปเนาะแล้วก็ลากทีมเซลล์เข้ามา แล้วก็คุยกันกับไฟล์ที่มีข้อมูลของลูกค้าได้ อยากได้มากอ่ะมาดูวิธีการเปิด Project ผ่านคลิปวิดีโอของเขากันนะครับ Project กด create project พิมพ์ชื่อ Project ไป อ่า อันนี้ผมชอบมาก มันคือการบอก goal ให้ Claude รู้เนาะ I want to make sure onboarding คือเขาจะมี new team member มีสมาชิกใหม่เข้ามาในทีมในบริษัทของเขานะครับ แล้วเขาบอกว่า Claude คุณช่วยให้ฉันสามารถ onboard น้องใหม่ในทีมแบบ smooth smooth หน่อย มันสามารถกดให้คนในทีมทั้งหมดเห็น Project เราได้ หรือเราจะเห็นแบบส่วนตัวก็ได้ create project โยนไฟล์เข้าไป เขาบอกว่า เอ่อ structure ของทีมมั่วไม่รู้จะบีบน้องยังไงอ่ะ มันก็เรียกฟีเจอร์ Artifact มาสร้าง org chart เลยครับ อ่า เสร็จเขากด add เข้า Project Artifact วิ่งเข้ามาที่ Project จบวันแรกเขาบอกว่าว่าช่วย priority day แรกหน่อยต้องทำอะไรบ้างเนาะเขาบอกว่า don't panic จริงๆ แล้วเขาก็บอกว่าเออจริงๆแล้ว เขาค่อนข้าง panic นิดหน่อย Claude ถ้าคุณเป็นพนักงานใหม่มาวันแรกคุณอยากรู้เรื่องอะไรบ้าง มันก็จะไปอ่านไฟล์ทั้งหมดนะครับ อ่า แล้วก็ตอบมาให้ว่าถ้าเป็นเขาเขาจะอยากรู้เรื่องอะไร เราก็จะได้เอาเนี่ยไปเล่าให้กับน้องคนใหม่ที่เข้ามาในทีมเราฟัง ฟีเจอร์ที่ สอง การ Public Artifact ครับ Artifact เนี่ย work มาก ทำ dashboard ทำเว็บ ทำเกม วิเคราะห์ พี ดี เอฟ สร้างกราฟได้ คนก็ทักไปถาม Anthropic ว่าแชร์ได้ไหม สุดท้าย Anthropic ปล่อยให้สามารถแชร์หรือ Publish มาให้คนอื่นใช้ได้เนาะ เวลา Publish มาแล้วครับ มันจะหน้าตาประมาณนี้ อ่ะ อันนี้คือลิงก์ที่ publish ออกมานะ ยู อาร์ แอล จะเป็น claude dot site แล้วก็ slash ด้วย ยู อาร์ แอล ที่เขาตั้งไว้นะครับ ซึ่งเนี่ย เกมเนี้ย เกมเล็กๆ ที่เขาทำมาให้เราลองดูเนาะ แล้วยังไง แล้วยังไงเขาบอกว่า เฮ้ย ถ้าเราชอบเกมนี้นะ ถ้าเราชอบเกมนี้นะ เราสามารถกด remix artifact กด remix artifact มันจะไปวิ่งเข้า Claude ครับ มันจะไปวิ่งเข้า Claude นี่เมื่อกี้ผมทำเรียบร้อยแล้ว มันจะไปวิ่งเข้า Claude แล้ว artifact เมื่อกี้ออกมา แล้วลอง remix เพิ่ม เช่น เราสามารถ ผมบอกว่าขอให้มันปรับให้ตัวละครเมื่อกี้มีแว่นตา เจ็ด แบบให้เลือก เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนมัน generate เกมใหม่จะเป็นยังไงนะครับ มันเหมือนเอาของคนอื่นมา remix ได้เนาะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าตอน publish นะครับ มี option มากน้อยแค่ไหนให้เลือกว่า ให้คนไป remix ต่อได้หรือให้แค่คนใช้เฉยๆ มาแล้วมาแล้ว อ่ะโอ้โอเคโอเค นีออนหนึ่ง นีออนสอง นีออนสาม นีออนสี่ อย่างเงี้ยครับ remix แล้วเราก็ publish ใหม่ได้ เป็นเกมใหม่ในเวอร์ชันของเราเอง Project ต้องเป็นคนที่จ่ายเวอร์ชัน Pro เท่านั้นนะครับ แต่ Publishing Artifact เวอร์ชันฟรีและเวอร์ชัน Pro สามารถใช้ได้ ฟีเจอร์ที่ สามสำหรับ Developer เท่านั้น Prompting Assistant in Control เนาะสมมุติเราอยากสร้างแอปแล้วหลังบ้านเป็น Claude นะครับ เขียน prompt ไม่เก่งอ่ะ มันมีเครื่องมือมาช่วยครับ คือเราแค่พิมพ์ task สั้นๆ ลงไป writing email content moderation แล้วก็แก้ prompt นิดนึง กด generate prompt ปุ๊บ สิ่งที่เขาจะสร้างมาให้เป็นแบบนี้ครับ มันจะอยู่ฝั่ง developer เนาะ กดเข้ามา prompt generation นะครับ เนี่ยเลือกไป content moderation แล้วก็มาแก้ prompt default นิดหน่อย กด generate prompt อ่ะ ลองซูมดูเห็นไหมครับ prompt ที่สร้างมา เขาใส่ persona เข้าไปด้วย you will be acting as a content moderator เขาใส่ตัวแปรเข้าไปด้วย อ่า เพราะว่าคนที่เอาพวกนี้ไปเขียนต่อ มันก็ต้องมีการกำหนดตัวแปรเนาะ วิธีการสั่ง prompt ของเขาเขาจะใช้คอนเซปต์แบบ chain of thought ด้วยนะครับ คือสอนมันด้วยเนาะ บอกให้มันคิดเป็นขั้นเป็นตอนและแสดงตัวอย่างให้มันด้วยนะครับ อ่ะ เรากด editing ได้เลยนะครับ มันจะเข้ามาหน้าคอนโซลของ developer นะครับ เห็นไหมว่าตัวแปรมันก็จะโผล่มา เช่น variable ตัวนี้คือ content policy กับ transcript ยัดเข้าไป สอง อันครับ อ่ะ แล้วลองรันค่าดู อ่ะ เห็นไหมว่าค่าที่มันออกมาก็จะเป็น classify output เป็น approve นะครับ แล้วก็ justify ตึ๊ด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 ยังไงได้บ้าง โอเคเนาะนะถ้าใครอยากลองใช้นะครับ ต้องไปที่ console dot anthropic dot com นะครับ แล้วก็ต้องเติมเครดิตเข้าไปถึงจะใช้โหมดนี้ได้เนาะ เอาจริงๆก็คิดเล่นๆว่าถึงเราไม่ใช่ developer เราอยากไปลองใช้โหมดนี้ เพื่อ generate prompt ดีๆ ออกมาแล้ว save เป็น standard prompt ของเราไว้ best practice ที่เขาหยิบมาคือการสร้าง role setting หรือ persona เนาะอีกอันนึงคือ chain of thought reasoning ครับ คือ prompt ที่เขา gen ออกมาจะมีการสอนให้มันเป็นเหตุเป็นผลในการตอบมากขึ้น อ่า แล้วก็มีพวก variable เนาะ ตัวแปรด้วยนะครับ เป็น เอ็กซ์ เอ็ม แอล tag พวกนี้นะครับ อ่านข่าวสามฟีเจอร์นี้จบแล้วก็ถามตัวเองว่าเอายังไงดีครับเพื่อนๆ จี พี ที ก็จ่ายเดือนละเจ็ดร้อยกว่าบาท Claude ก็ทำดีแบบนี้ และยังมีอีกหลายตัวที่ต้องจ่ายเลย หรือ cancel จี พี ที ดี สักเดือน